สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมบินมาที่เยอรมนีครับ แต่ว่าผมไม่รู้เลยครับว่าที่เนี่ยเป็นมาอย่างไง ผมรู้แค่ว่าผมเนี่ยจะมาท่องเที่ยวที่ น้ำตก เกาะลือเกอร์แล้วก็เมืองไลซิกกับภูเขาโรแมนติกไลท์ครับ แต่ว่าเขาให้ใบปลิวผมมาเป็นเกี่ยวกับประเทศนี้ แต่ว่ามันเป็นภาษาของเขาผมอ่านไม่ออกครับว่าจะไปถาม คนท้องถิ่นกัน คนท้องถิ่นที่เนี่ยครับ แต่ว่าผมรู้แค่ที่เนี่ยอยู่ที่ทวีปยุโรปกลางครับ อ้าวเจอพอดีเลย สวัสดีครับ
Hi.
Can you speak Thai?
Yeah.
โอ้ คนไทยเหรอครับเนี่ย
ใช่ไม่ใช่ค่ะ ผมเป็นคนที่นี่ค่ะ
แล้วอยู่เยอรมันตั้งแต่เกิดเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วครับอายุเท่าไหร่ครับ
155 ปีแล้วค่ะ
โอ้ เออ อ่านเยอรมันออกใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่ค่ะ
เอ้า งั้น
ผมไม่เก่งภาษาเยอรมันนะครับ
แล้วภาษาไทยครับ
ไม่ได้ค่ะ ผมเป็นคนเยอรมันนะครับ
ไปครับหาคนอื่นต่อ
ไม่ได้ครับพูดผมก่อนคนเดียว
โอ้อ่ะงั้นถ้าคุณทำได้เนี่ย คุณช่วยแปลให้ผมหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาษาเยอรมันเนี่ย คุณเกิดเยอรมันคุณก็ต้องแปลได้ครับ
อ๋อ ได้ค่ะ เยอรมันนะครับ มีพื้นที่ทั้งหมด 357,021 กิโล เอ้ย ตารางกิโลเมตร อยู่ในละติจูดที่ 47 ถึง 25 N ลองติจูดที่ 10 และถึง 59 E อยู่ในทวีปยุโรปกลางนะครับ
ครับ
และประเทศของเรานะครับ มีสภาพแวดล้อมที่ดีมาก ภาคเหนือของประเทศนะครับ เป็นที่ราบที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลย ภาคใต้นะครับ มีภูเขาที่สวยงามมากๆ และเหมาะกับการเพาะปลูกผลไม้ต่างๆ โอ้ มีสภาพอากาศที่ดีนะครับ เป็นไปตามฤดูกาลและฤดูกาลของประเทศของเรามีทั้งหมด สี่ฤดูกาลเลยดิ สี่ฤดูกาลโอ้ หนึ่งครับคือฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วงอ๋อ มีฤดูหนาวด้วยครับ
แรปปะเนี่ย โอ้ดีจังเลยครับ ประเทศผมนี่มีแค่สามฤดูร้อนกับร้อนแล้วก็ร้อนครับ ร้อนมากร้อนที่สุดแล้วก็ร้อนโคตรๆนะครับ แล้วเนี่ย ผมอยากรู้เลยอาหารขึ้นชื่อเนี่ยของประเทศเนี้ยอะไรครับ
ง่ายๆเลยค่ะเบนเซล
โอ้คืออะไร
สวีเซล และที่แน่ๆเลยค่ะคามูเยอรมัน
โอ้ อยากกินใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมโคตรหิวเลย พอดีว่ามีแนะนำร้านอาหารครับ ผมอยากรู้เลย
ไม่มีค่ะ
แล้วที่เนี่ยใช้สกุลเงินอะไรครับพอดีผมลืมแลกลืมดูที่แลกครับ
ผมประเทศของพวกเรานะครับใช้สกุลเงินยูโรนะครับ ยูโร
อ๋อยูโรประมาณ 38.71 บาทใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับทำไมคุณเก่งขนาดนี้เนี่ย
ผมคืออัจฉริยะครับแต่ผมแค่ลืมศึกษามา
เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอะครับทุกคน
อยู่แล้วครับ แล้วเนี่ยสภาพอากาศเป็นอย่างไรครับ
ผมบอกคุณไปแล้วนะครับเป็นสภาพอากาศที่ดีและอบอุ่นมากเป็นไปตามฤดูกาลแต่ถ้าเป็นอากาศหนาวก็จะค่อนข้างเย็นนิดหน่อยครับ
อืม ไม่น่ามาเดือนธันวานี่หนาวมากเป็นหน้าหนาวเลยตอนนี้
น่าจะใช่นะครับ
โอ้ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ bye bye ไว้เจอกันใหม่ครับ
เหนือ